สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ถนนเยาวราชค่ะ ตรงนี้เป็นถนนผดุงด้าวนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปทาง แยกเฉลิมบุรีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ลิศจะพาไปที่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะ ไปดูว่าข้างในมีของขายอะไรบ้างนะคะ แยกเฉลิมบุรีอยู่ข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวลิศอ่าให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะคะ ตรงนี้ก็คือถนนเส้นหลักที่เป็นถนนสตรีทฟู้ดนะคะ ของกินเยอะๆ มีร้านทองเยอะๆนั่นเองค่ะ หันให้ดูนิดนึงนะคะ อ่า เราเดินลงไปทางนี้นะคะ มาทางไชน่าทาวน์สกาล่าค่ะ นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะคะ รถติดตั้งแต่ตอนเที่ยงๆเลย ก็ป้ายรถเมล์นะคะ เฉลิมบุรีค่ะ เยาวราชเฉลิมบุรีนะคะ ก็รถเมล์สายที่ผ่านก็มีประมาณนี้นะคะ ตรงไปทางนี้นะคะ เราจะไป โรงพยาบาลเทียนฟ้านะคะศาลเจ้าแม่กวนอิมมูลนิธิเทียนฟ้าได้ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นวัดไตรมิตรค่ะ เป็นด้านหลังของวัดไตรมิตรนะคะ ถนนทรงสวัสดิ์ค่ะ แล้วก็วัดสัมพันธวงศ์ และวัดสัมพันธวงศารามนะคะ หรือว่าวัดเกาะค่ะ เป็นแยกเฉลิมบุรีนะคะ เห็นไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวลิจะพาข้ามค่ะ สวยนะคะ เยาวราช ตอนกลางวันก็จะได้อีกฟิลหนึ่งนะ กลางคืนก็จะเป็นแสงสีแล้วก็คนเยอะค่ะ อืมซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างหน้านี้ค่ะ ข้ามแยกเฉลิมบุรีมานิดเดียวนะคะ ลิ้มเฮียงฮะช้อป หน้าร้านเราก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยนะคะ ถ้ามาจากฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเห็นชัดมาก ร้านอยู่ใกล้ๆกับร้านอาอีนะคะ ขนมหวานนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยติดกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางเดินท่องเที่ยวย่านเยาวราชค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เป็นเยาวราชต้นๆค่ะ อ่าถ้ามาทางนี้ก็ วงเวียนโอเดียนนะคะ ก็จะอยู่ทางนี้ไม่ไกลแล้วนะคะ มาทางนี้ก็จะใกล้ เดี๋ยวจะพาเข้าข้างในนะคะ มีโปรโมชั่นเลยค่ะ ดูโปรโมชั่นก่อนนะ ซื้อครบห้าร้อยบาทแลกสิทธิ์ แลกซื้อรับสิทธิ์แลกซื้อกระเป๋าผ้าป๋อบวกจ้านได้ในราคาสี่สิบบาท เดี๋ยวอาจจะ อ๋อเขามีเมนูภาษาไทยไปลุยกันเลยดีกว่า
我问，我来问一下，如果他们找到吃饭去吗？
โอ้ อันนี้มีเห็ดนะคะเนี่ยเห็ด
我要拿一个篮子。
สามารถกินได้เลยค่ะ เป็นพวก
哎，
เห็ดยูนานรสดั้งเดิมนะคะ
你们找到你们找到吃饭地方没有？
สวัสดีค่ะ
你们在哪？你们在哪里啊？
ลาหูปรุงรสเผ็ด เป็นอาหารสำเร็จทานได้เลยนะคะ
你们在那边是吧？
อย่างนี้ต้องเอาไปเวฟก่อนไหมคะ
我和王阳已经，
ต้องใส่ไมโครเวฟไหม
我们我和王阳已经在超市了，就在我们
แกะทานได้เลยใช่ไหมคะ อ๋อแกะซองทานได้เลยนะคะ เจ้าของร้านนะคะ สวัสดีนะคะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีครับ ผมเสื้อแซงครับ
อะไรนะ
อาแซงครับ
อาเซงนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเดินนะคะ ไก่ นี่ห่อละร้อยค่ะ มีราคาชัดเจนนะคะ เออ อันนี้ตีนไก่อะเพื่อนๆ คอนะคะ สามารถแกะทานได้เลยอะ อะไรวะนี่ ปลาปรุงรสนะคะ เซียงล่า นี่เต้าหู้เหม็นค่ะเพื่อนๆ รสเผ็ดแปดสิบห้าบาทนะคะ มีหลายรสค่ะ รสกระเทียมแปดสิบห้า เห็ดปรุงรสนะคะ <laughs> ลิศลงมานั่งยองๆแล้วลิศเมื่อยค่ะ เดินมาไกลแล้วนะคะ <laughs> จริงๆวันนี้ลิศไปถ่ายหลายที่เลยน่ะ ไปแถวอ่าพหุรัตน์ค่ะ แล้วก็ ตรงคลองโอ่งอ่างนะคะ ตรงนั้นของกินสตรีทฟู้ดเยอะค่ะ ไก่ ขาไก่ดอง ร้อยเดียวนะคะเนี่ย เป็น วัตถุดิบในการทำอาหารแล้วก็เป็นอาหารนะคะนำเข้าจากประเทศจีนค่ะ เป่าฮื้อรสเผ็ดนะคะสำหรับใครที่อยากลองทานแบบต้นตำรับจริงๆเลยนะคะแนะนำมาที่นี่นะคะเป็นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนร้านแรกๆเลยนะคะ ร้านนี้ไม่มีสาขานะคะไม่มีเนาะ แต่เปิดได้ สองสองปีได้ไหม
ปีกว่าสองปีครับ
นมเปรี้ยวโยเกิร์ตค่ะเพื่อนๆหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แปลกตานะแล้วลานตามากเลยดูพวกเครื่องปรุงก่อนนะ สำหรับใครที่จะทำอาหารนะคะวัตถุดิบทำอาหารนำเข้านะคะ เชโปค่ะเชโปดูราคานะคะ เก้าสิบ สองร้อยให้จะให้เพื่อนๆดูเองนะคะ เต้าปันเจียงซุปเนื้อก้อนซีอิ๊วขาวนะคะ ข้างบนอะไร เป็นพวกเหล้าไหม เต้าหู้ยี้ค่ะนี่มีเผ็ดมากนะคะราคาร้อยหนึ่งเก้าสิบหกสิบห้านะคะ เต้าหู้ยี้ฉูบัง เต้าหู้ยี้เต้าหู้เหม็นนะคะ อันนี้ราคาค่ะ เต้าเจี้ยวขิงกงชาย มีหลายตัวที่ลิศไม่รู้นะคะอ่านี่วัตถุดิบค่ะพวกแป้งมันก็มีนะคะสี่สิบบาท สาหร่ายค่ะสี่สิบบาทนะคะ เครื่องตุ๋นยาจีนนี่สามสิบห้าบาทค่ะห่อหนึ่งสามสิบห้านะคะ มีพวกเมล็ดเกากี้อะไรพวกนี้นะคะ เครื่องตุ๋นยาสามสิบห้า อันนี้อะไรเอ่ย ถามท่านผู้ชมและถามคนดูว่า <laughs> บางตัวไม่ได้ติดป้ายนะคะ อ่ามีพริกไทยนะคะพริกไทยขาวซอสหม่าล่าผัดแห้ง น้ำมันพริก ซอสทะเลค่ะราคามีติดบอกหมดทุกอย่างนะคะถ้ามาแล้วไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่รู้จักอาหารนะคะ มีเต้าเจี้ยวค่ะ น้ำตาล เกลือ โหมีครบ เพื่อนๆหันมาทางนี้มั้งนะคะเป็นพวกนมเปรี้ยวค่ะเนี่ย พุดดิ้งก็มีค่ะ โอ้โหหม้อไฟหมูทอด
这是油油网店还是有那种？
ใครชอบ พวกหม่าล่านะคะหม้อไฟชาบูอะไรพวกนี้เนี่ยนี่นะมี หม้อหนึ่งสองร้อยสิบบาทนะคะ
直接
หม่าล่าชาบูหมูหม้อไฟเนื้อหม่าล่า
多多少钱
เครื่องในเนื้อหม่าล่านะคะ หม้อไฟหมูทอด โอ้โห
两两百块钱
เดี๋ยวเอาให้ดู
因为这样子嘛，像现在他那个
หม้อใหญ่หนักด้วย <laughs> เดี๋ยวทำของเขาหล่นนะคะ
因为我我们家的中国超市都是，
那你其实在在这附近的话，我都可以免费帮你。
我知道，免我们家大标
พวกนี้ใส่น้ำลงไปแล้วมันจะร้อนทานได้เลยใช่ไหมเนี่ย
免邮免邮费。
มีหม้อไฟซุปมะเขือเทศค่ะ ข้าวเนื้อน้ำแดงนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ ใช่ค่ะเพื่อนๆเราใส่น้ำลงไปนะคะแล้วหม้อเขาจะร้อนทานได้เลย ทำเหมือนอ่านภาษาจีนออกนะเปล่าค่ะเพื่อนๆดูรูปเอา โหเยอะมากอะข้าวหมูผัด ข้าวหมูพะโล้ไต้หวันข้าวหมูเส้น ละลานตามากเลยอะ มีพวกนมเปรี้ยวนะคะ น้ำส้มสายชูซอสหม่าล่า จิ๊กโฉ่ว จิ๊กโฉ่วจีนเลยค่ะ มีหลายราคานะคะ ต้องลองค่ะอย่างนี้นะว่าแต่ละยี่ห้อรสชาติแตกต่างกันยังไงนะคะทำค่ะ มีเมกกี้ด้วย ซีอิ๊วนึ่งปลา ด้านบน คาดว่าน่าจะเป็นเหล้าไหมอะที่เขาไว้ปรุงอาหารนะคะ ผักกาดดองค่ะ ผงเครื่องเทศนะคะ น้ำส้มสายชูข้าว ข้าวขาวค่ะ น้ำมันถั่วลิสงนะคะ นี่ข้างล่างก็มีค่ะเยอะมากอ่ะ ยี่สิบบาทนะคะ เหมือนผงปรุงรสของไทยนะคะอย่างเงี้ย เนี่ยพวกหม้อไฟเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะเพื่อนๆ หม้อไฟข้าวนะคะ หมูสามชั้นอบกุนเชียง ร้อยแปดสิบ โอ้โห เกี๊ยวพี่จ้านรสซุปไก่ ร้อยสิบบาทนะคะ ปลาเผารสเผ็ดชา มีทุกอย่างค่ะ อยากทานอะไรนะคะ ตรงนี้ชั้นนี้เป็นพวกโยเกิร์ตนะคะ อ่า ผลไม้เชื่อมนะ อืม
我们买的可能少个多一点，我们在他们也是在这个超，在这个超市买的，对吧？
โยเกิร์ตเยอะค่ะเพื่อนๆ มีชาด้วยนะคะ ชามะลิโซดา อิงพวย ห้าสิบ ชาผูเออร์ ส้มจี๊ดโซดา ห้าสิบ นะคะ น้ำโซดา กลิ่นผลไม้ นมเปรี้ยวพุทราจีนค่ะ แปลกนะ นมเปรี้ยวมองโกเลีย
根本就不够，根本。
แล้วก็อ่าเป็นพวกทางนี้นะคะ เป็นเส้นค่ะ
对，那边有的
พวกเส้นนะคะ หมี่ซั่วอะไรพวกนี้นะคะ เส้นหมี่สดแห้งค่ะ หมี่ซั่วเสียเหมือน อุ๊ย รู้เหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่เห็นป้าย เส้นมันฝรั่ง เส้นราเมงปักกิ่งค่ะ มีไข่ อุ้ย น่ากินจัง ร้อยยี่สิบนะคะ อืม โอ้ย ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกหมูพริกไทยดำ ไส้กรอกหมูรสดั้งเดิม อันนี้หมี่แบนนะคะ หมี่ห้วยซัว ราคาก็ประมาณนี้นะคะ ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ตรงนี้เป็นไส้กรอกค่ะ แปลกดีนะคะเนี่ย นี่พวกขนมแล้วนะคะ
好了，
เอี้ยอิง บวยนะคะ
幺七幺五，
ปัง นี่ขนม ปังกรอบเคลือบนมมัทฉะ
你别搞那么多事，快点。
ดูนะนี่จะกินอะไรเป็นบ้าง ปังกรอบเคลือบนมช็อกนะคะ
因为我就准备买点这种素素食食品吃点算了，
อันนี้แล้วกัน กินอะไรก็ไม่เป็น
那边人太多了，
แท่งกรอบคล้ายๆโอริโอ
他们买点，就是
อันนี้
吃饭的地方人
เปลี่ยนใจแล้ว อันนี้ดีกว่าค่ะ
对，人太多了，
เอาข้างในอีกต่างหาก
不烦。
我前前几天。
可能有些他感染他都出来外面逛街，我都怕他。他边逛边咳嗽啊，都恐怖。那正常的话，
有
有幺四幺五。
นี่วาฟเฟิลรัสเซียนะคะแปลกนะ
正常的口罩只要豁出去没事，就像他在那里，他是边都有戴口罩进。
บิสกิตไส้เลมอน สงสัยลิจะได้ขนมค่ะเพื่อนๆ อันนี้วาฟเฟิลไส้หมูหยอง ห่อละร้อยนะคะ ราคาของอยู่ประมาณนี้ โอ้ พาเด็กๆมาหาขนมแปลกๆทานกันได้นะคะ
好，
เวเฟอร์รสถั่วค่ะ อันนี้เป็นวอลนัทค่ะเพื่อนๆ นี่ที่ลิศชอบกินนะคะ
那也是木头装的，
ที่เขาแบบไปกระเทาะเปลือกเรียบร้อยแล้วที่ลิศไปซื้อหาซื้อในตลาด วอลนัทรสพริกเกลือ หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ
我们先不要了。
เป็นแบบดั้งเดิมค่ะนี่อยู่ในลูกแบบนี้นะคะ
拿个袋，要拿个袋。
你把它牛牛肉丸了，
เป็นราชาถั่วนะคะ แบบนี้
那个冰箱里面，
มีประโยชน์เยอะค่ะ
放干嘛？
我刚我刚付完钱，
เนี่ยตอนที่เขายังอยู่ในในเปลือกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
月工帮我付。啊，
อันนี้พุทรา
这个牛肉丸多少钱？
พุทราอบกรอบนี่
我想拿一个，再
วอลนัทเขาจะคล้ายๆสมองนะคะ เนี่ย
要不要再拿点？
บำรุงสมองด้วยค่ะ จริงๆแล้วอะ เวเฟอร์สอดไส้ไข่เค็มแปลกดีอะ โอริโอชาเขียวนะคะ โอริโอนมเปรี้ยว
牛肉丸在外面那个会。
ขนมเยอะ วัฟเฟิลกลิ่นไข่ วัฟเฟิลหมูหยอง อ่าข้าวเกรียบค่ะ ข้าวเกรียบรสชีสนะคะ ขนมเป็นห่อๆอย่างนี้นะคะ สี่สิบบาท หรือว่าเด็กๆน่าจะชอบนะคะ บิสกิตเห็ด แปลกดีค่ะเนี่ย
อะไรนะ
นี่ถั่วลันเตา
我我那是牛筋丸，
ถั่วลันเตารสมันปู
再再单独付点。
ข้าวโอ๊ตแบบชงค่ะ มีข้าวโอ๊ตด้วยนะคะ
贵了吧？
ถั่ว
多了有一点，
ถั่วอบรสห้าเซียน ห้าสิบบาท
但是这个好吃，你可以试一下。
นี่แล้วก็จะเป็นผลไม้
有些牛肉丸它我们便宜有一个便宜的，
อบแห้งนะคะ อย่างนี้
拿拿货便宜，我卖便宜，
มีบ๊วยเค็ม
拿差不多两包都卖两百五，
เปลือกส้มเจ็ดสิบบาทค่ะ
然后
พีชอบก็มีนะคะ นี่เยอะอะ อยากกินอะไรอะ เซียนจ่าแท่ง เซียนจ่าแท่งนะคะ สามสิบห้าเปลือกส้ม
吃烤牛肉丸，你吃了绝对回回头的。
บ๊วย เปลือกส้มนะคะ ลิศอาจจะพูดไม่หมดนะ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปเรื่อยๆนะคะ
ไซส์เล็กไม่มีเนาะ
มีขนมเยอะ
三百五了。
อันนี้เป็นชานะคะ ชานมกาแฟ กินยังไงเอ่ย ชานมเผือก นี่ชานมข้าวสาลีนะคะ ซื้อเป็นเซตแบบนี้ก็ได้ ร้อยห้าบาทค่ะ ถ้าแบบเป็นเป็นแก้วก็สามสิบห้าบาทนะคะ ดูตู้แช่นิดหนึ่งนะคะ เป็นพวกชา แล้วก็มีพวก พวกอาหารฟรีซนะคะ อาหารสำเร็จฟรีซ เป๊ปซี่ค่ะ เชิญค่ะ
还放那个很重要的事情要给跟我买茶叶。
ก็มีน้ำเปล่านะคะมีพวกชาอะไรพวกนี้นะคะ
不是这给
น้ำแตงกวาก็มีค่ะ สามสิบห้าบาท
他妈我
ที่นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากดูโปรโมชั่นของทางร้านเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูได้ในเพจลิ้มเฮียงฮะช้อปค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สาม สี่ แปด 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 ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สาม สี่ แปด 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 เปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะคะ ส่วนวันจันทร์จะปิด สามทุ่มค่ะ ชาเหมาเฟิงนะคะ ชาขาว ชาอ่อน ชาเหลือง ชาเหลือง
来换一个吧。
ชาฟู่เอ๋อนะคะ ราคาก็สองร้อยบาทค่ะ ชาแดงมีค่ะ ชาหล่อซวน อันนี้เป็นพวกสมุนไพรนะคะ เลมอนอบแห้ง มีชาต่างๆค่ะ ชาซากุระสตรอเบอรี่นะคะ อุ้ยชีสบอล บะหมี่ มาม่าเนื้อรสเผ็ดเพื่อนๆนี่พวกมาม่าอยู่ตรงนี้นะคะ มาม่าเนื้อพริกดอง มาม่าเนื้อตุ๋น มาม่ารสเผ็ดชา มาม่ารสไก่ตุ๋นเผ็ด มาม่าเนื้อพะโล้
千万千万不要拉我逛逛商场，这个这个是真的，
บะหมี่เนื้อตุ๋นนะคะ
不然的话你可以洗，
เนื้อตุ๋นเสฉวน ผง อะไรบักวีด พริกไทยป่น พริกไทยดำอะไรพวกนี้นะคะ ฮกเล่ง เง็กเต็ก เพื่อนๆสามารถเข้าไป ดูได้ในเพจนะคะ เกี๊ยวหมูนะคะ
我就买点这样这样东西，面面啊豆。
หันมาทางนี้นิดนึงนะคะ เป็นคิดว่าเป็นพวกยาหรือเปล่า ยาทาแก้คันอะไรพวกนี้นะคะ คอเป็ด ขนม
我给你买个面，我还买个小猪肉。
เต้าหู้นะคะ มีน้ำสมุนไพร โอ้ มีเยอะค่ะร้านนี้ หลากหลายนะคะ ตื่นเต้นมากเลย กินอะไรเป็นบ้าง เอาเอาก๋วยเตี๋ยวไหมอะบะหมี่ดีกว่านะ
一千四百二十五，一千四。上人民币就发财了。
กินเผ็ดไม่ได้อะเดี๋ยวนะ มีพวกเต้าหู้ไหมเนี่ย
幺四二五，但是它这里写的
มาม่าเนื้อตุ๋น มาม่ามีแต่เผ็ดนะ
中国版。这个宝我没有
กินไม่เป็น เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ มาที่เยาวราชก็แวะมาเลยมานะคะ ที่ร้านนะคะ มาดูขนมของกินเล่นนะคะ แล้วก็พวก
我们真的燕窝啊，你会看到
อ่ามาม่าหม้อไฟนะคะเป็นข้าวหม้อไฟก็มี
一般买燕窝，
เยอะค่ะ เด็กๆน่าจะชอบนะคะ ขนมอะไรพวกนี้นะ
两百只的燕窝很漂亮，
วันนี้รีบปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม
但是现在我们
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ขนมอันนี้เป็น บะหมี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อันนี้เป็นชาเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
我只有脱鞋带吗？